สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ตลาดครับพี่น้องครับ พาชมบรรยากาศตลาดนะครับเนาะพอดีผมซื้อของแล้วครับ มารอไก่อยู่ครับเพื่อจะไก่มาส่งให้ครับเนาะ ว่า
หล่อปะนะเนี่ยนะ
ไก่มาพอดีครับ
ลูกพี่จา
ว่ายังไง
แล้วคุณสองคนนี่คนที่นะ
ไหวปะ
จ้ะ
เอ้ย
ช่วยช่วยสบาย
ถุงเดียวเหรอ เอ้า
ป้าดู
อ่าไว้ตรงนั้นเดี๋ยวผมจัดการเอง เรียบร้อยครับเพื่อนมาส่งให้เรียบร้อยแล้ว ครับ เป็นโซนด้านหลังของตลาดครับนี่เป็นบ่องที่มันจอดรถพ่วงข้างนะครับเนาะ มันจะเป็นบ่องจอดมอเตอร์ไซค์ครับ ทางนี้ก็เพิ่นก็จะมาลงของครับเนาะ ทางร้านทางด้านนี้ก็จะเป็นหม่องจอดรถใหญ่ครับรถกระบะรถนี่นะครับเนาะ เป็นตลาดบางแคทั้งโซนทางด้านหลังนะครับเนาะตลาดบางแคนี่จะมีหม่องจอดรถหลายบ่องครับ ตลาดอยู่ข้างในหมดแล้วครับ ตลาดใหญ่มากๆเลยครับ ผมก็ได้ของมาครบแล้วครับเพิ่นมาส่งให้เรียบร้อยแล้ว ต้องจัดระเบียบจักหน่อยครับเดี๋ยวขี่รถไปมันสิลมันสิหล่นเนาะครับเนาะ มันนี้ก็ได้ซื้อเขาน้ำสอบหนึ่งครับ อ่าตรวจของกันครับครบเรียบร้อย จังสีแล้วครับขายของก็ต้องตื่นแต่เช้าครับเนาะมาตลาดครับตอนนี้ก็ ใกล้จะตีสี่แล้วครับผมก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับเนาะ ก็จะได้ไปเฮ็ดของออกไปขายกันมองเก้าบนแล้วครับ ผมขายอยู่ซอยบางแวกร้อยสี่ครับ อยู่อ่าเขตภาษีเจริญครับเนาะพี่น้องมันถามมาขายอยู่เมืองไหนนะครับเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับอยู่หน้าเซเว่นนะครับผ่านมาหันก็อยู่ปากทางครับสิมีซุ้มวัดแล้วก็สิมีเซเว่น เสียนผมเลยครับผมขายอยู่หันละย่างควนบึ้มๆอยู่หันละพี่น้องครับ ชิปนี่ก็ โอ้สามล้อเพิ่นเข้ามาครับสิมีหมองจอดรถสามล้อนะครับอยู่ตรงนี้ หมองจอดสามล้อเพิ่นย้ำเพิ่นซื้อครับก็สิเข็นมาส่งสามล้อ สามล้อก็สิไปส่งตามร้านตามซอยนะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับพ้อกันอยู่ร้านครับเนาะเดี๋ยวผม สิจัดการเลี้ยงครับเนาะมันเลี้ยงบ่ได้มื้อเดียวครับผม ไปพ้อกันอยู่ร้านครับเนาะสวัสดีครับขอบคุณครับผมขอบคุณที่เข้ารับชมครับขอบคุณให้กำลังใจนะครับเนาะไปแล้วครับผม นะครับพี่น้องครับกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับผมนี่ สภาพสิประมาณนี้แหละครับ ยังอยู่ครบอยู่ครับผม ผู้จัดการผมก็เตรียม ไปฐานทำเนาะผู้จัดการ เอาของลองผู้จัดการเบิ่งครับเดี๋ยวเอาไปเล็กน้อยก่อนนะ คุณครับดำจนเหลี่ยมเลยครับ <laughs> อีกคนนึงก็ใส่เข่าข้างในคุณครับ น้ำเสาอีซอยกันยังสิละครับฝ้าวยังเหมือนเสานะครับเนาะ อ่า ซอยที่ผมอยู่ครับ ที่ตรงข้ามกับซอยสิบแปดครับผม นี่ครับผม หลานอยู่นี่เลยครับ ถั่วงอกมื่อนี้คือสั่งหลายเถอะ
บ่พอแหมวานนี่ไหม
มันบ่พอ เอา
ขายดีขนาด
จัดไป
ขายหรือแจก
เอา
เอาเยอะไว้ก่อน
แล้วแต่มือเนาะมือดีมือบ่ดีครับขายของเดียวนี่เอาแน่นอนบ่ได้ครับผม นั่นสิละครับเช้ากับมาให้ซอยกัน เฮ็ดงานสิเร่งยามเช้าเนาะครับเนาะ โอ้อันนี้ แนวขาดบ่ได้ครับกินไปแล้วล่ะครับ <laughs> เก็บมาถิ่มบ้านน้ำครับ ถึงบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็สิเอาของลงแล้วก็เฮ็ด งานครับเนาะแล้วก็สิออกไปขายของหม่องเก่าครับ ทำการเสียบตับแล้วก็ย่างนะครับเนาะ นี่เขายี่ห้อเก่าหน่อยครับใส่ดีครับยังเกาะยี่ห้อยังเกาะกระติก กระติบยังเกาะ
กระติบสามเพชร
กระติบสามเพชรว่าซั่นครับเออกระติบกระติกนั่นละเออเอา
กระติบกระติบ เขา
ถึงบ้านเรียบร้อยยังปลอดภัยครับ
ได้ยังกินแน่มื้อนี้
มันนี่ก็สิมีทอดปลาส้มมี ตำแก้วปลาร้ามี ต้มไก่ มีอะไรอีกอะลาบปลาดุกครับ อ่ะไปแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเหตุงานทำเนาะสิได้ออกไปขายไปสวยสุมือเลยครับเดี๋ยวนี้ บอกใครท่านยำเสานะครับเนาะไปแล้วครับผมผู้จัดการ ดำเหลี่ยมเลยครับไปแล้วครับ